สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลไทยลีกเกมที่ สิบห้า ประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนกันหน่อยดีกว่า เริ่มกันที่หนองบัวพิชยะเปิดบ้านแพ้กับการท่าเรือไป ศูนย์หนึ่ง โดยที่เกมนี้ทีมเยือนได้ประตูชัยจากเซโกโซเลสครับ แล้วก็ในช่วงท้ายเกมแอร์ตันทีลาบาสตี้ของหนองบัวเนี่ยโดนใบแดงไล่ไปด้วยนะ เมืองทองยูไนเต็ดวันนี้เปิดบ้านถล่มนครราชสีมาไป สี่หนึ่ง นะฮะ เกมนี้เจ้าบ้านได้ สี่ ประตูจากวิลเลนป๊อปครับยิง สอง ประตูที่เหลือมาจากกรวิทย์ทัศาและก็ปรเมศอาจวิไลในขณะที่ทีมเยือนได้ หนึ่ง ประตูจากเฉลิมพงษ์เกิดแก้ว โปลิเทโลก็เฉือนเอาชนะเชียงใหม่ยูไนเต็ดไป หนึ่งศูนย์ จากลูกยิงของไอแซคฮอนนี่ แล้วก็ขอนแก่นยูไนเต็ดเอาชนะสมุทรปราการซิตี้ไป หนึ่งศูนย์ จากอิฟสันเมโลนั่นเอง ไปดูกันที่ตารางคะแนนล่าสุดครับ อันดับหนึ่งยังคงเป็นแบงคอกมี สามสิบสอง อันดับสองบุรีรัมย์มี ยี่สิบเก้า อันดับสามการท่าเรือมี ยี่สิบเจ็ด อันดับสี่ บี จี มี ยี่สิบหก อันดับห้าแล้วก็หกเป็นชลบุรีกับเมืองทองมีทีมละ ยี่สิบห้า อันดับเจ็ดเชียงรายมี ยี่สิบสาม อันดับแปดหนองบัวมี ยี่สิบเอ็ด อันดับเก้าโปลิศเทโรมี ยี่สิบ อันดับสิบนครราชสีมามี สิบเก้า อันดับสิบเอ็ดราชบุรีมี สิบแปด อันดับสิบสองขอนแก่นยูไนเต็ดมีเพิ่มเป็น สิบเจ็ด อันดับสิบสามสมุทรปราการซิตี้มี สิบสี่ อันดับสิบสี่ แล้วก็ สิบห้า เป็นสุพรรณกับประจวบมีทีมละ สิบ แล้วก็บวยเป็นเชียงใหม่ยูไนเต็ดที่มี หก คะแนน ไปต่อกันที่ดาวซัลโวล่าสุดตอนนี้เป็นเฮมิลตันโซเลสแล้วก็วิลเลนป๊อปที่ซัดไปคนละ สิบ ประตู และเดี๋ยวส่งท้ายกันที่โปรแกรมในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนก็จะมีประจวบเปิดบ้านเจอ บี จี ชลบุรีพบราชบุรี สุพรรณพบแบงคอก และก็เชียงรายจะเจอบุรีรัมย์